สวัสดีค่ะทุกท่าน Boss Kanta นะคะ จาก ERA Western Land จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมบ้าน สไตล์บ้านพักตากอากาศ สไตล์เขาใหญ่สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะคะ ที่นี่อยู่ที่กาญจนบุรีค่ะ สนามกอล์ฟไมด้า ตำบลลาดย่าอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะคะ เป็นสนามกอล์ฟ 18 หลุม 72 พาเนื้อที่บนเนื้อที่ 1,860 ไร่ค่ะ นี่ก็คือรถกอล์ฟที่ไว้สำหรับลูกค้าสามารถ เช่าได้นะคะ และมี สระว่ายน้ำแล้วก็คลับเฮาส์เป็นพื้นที่ส่วนกลางให้สำหรับคุณลูกค้าเนี่ยสามารถใช้ได้นะคะ ภายในบ้านพักนะคะจะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ มีแอร์ทั้งหมด 5 เครื่อง ภายในห้องนะคะมี 3 เครื่อง แล้วก็ ห้องรับแขก 2 ห้องก็จะมี 2 เครื่องเย็นฉ่ำๆจุกๆไปเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถจอดได้ 3 คันนะคะ จอดซ้อนๆกัน แล้วรอบๆบ้านสามารถกางเต็นท์ได้ทั้งหมด 6 หลัง นี่ก็คือมุมด้านหน้าบ้านนะคะ สามารถรับลมเย็นๆในช่วง ที่แบบหลายๆท่านอยากจะสัมผัสบรรยากาศ ของลมเย็นที่ ป่า กาญจนบุรีนะคะ นี่คือถนนด้านหน้าบ้านค่ะ สะดวกสบาย มีรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ เฟอร์นิเจอร์ครบครันหิ้วกระเป๋ามาอยู่ได้เลยนะคะ ได้ทั้งหมดตามนี้เลยค่ะนะคะ คุณลูกค้าจะซื้อไว้สำหรับพักผ่อนเอง หรือว่าจะให้ทางโรงแรมเช่าก็ได้เช่นกันนะคะ สนนราคาแม่บ้านดูแลเดือนละ 1,000 บาท ถ้าปล่อยเช่านะคะ จะได้เดือนละประมาณ 60,000 บาทค่ะ ถ้าปล่อยเช่ารายวันจะได้ประมาณวันละ 4,500 บาทค่ะ นี่ก็คือห้องน้ำภายในห้องนอนนะคะ สะดวกสบายตกแต่งด้วย เครื่องใช้ต่างๆ ครบครันค่ะ คุณลูกค้ามาจากต่างประเทศสามารถซื้อไว้ในยามพักผ่อนนะคะ ไว้ตีกอล์ฟกับครอบครัวได้นะคะ มีห้องสันทนาการ มีห้องรับแขก 2 ห้องเลยทีเดียวค่ะ ติดแอร์เย็นฉ่ำจุกๆเลยนะคะ ต้นปี 2567 นะคะ มอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีจะเปิดใช้บริการแล้วค่ะ ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพมาถึงกาญจนบุรีเพียง 50 นาทีเท่านั้นนะคะ จากตัวเมืองกาญมาถึงสนามกอล์ฟเนี่ยระยะทางประมาณ 20 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 15 นาทีเองค่ะ เห็นไหมคะว่าการเดินทางสะดวกสบายมากๆนะคะ ภายในบ้านก็มีอุปกรณ์เครื่องใช้ครบครันเลยค่ะ คุณลูกค้าไม่ต้องซื้ออะไรเข้ามาแล้วค่ะ เจ้าของบ้านตกแต่งไว้รอเรียบร้อยแล้วนะคะ แอร์ทีวีตู้เย็นเครื่องทำน้ำอุ่น นะคะ แล้วก็มุมโซฟาในห้องพัก เครื่องใช้ต่างๆ ห้องครัวนะคะ ถ้วยชามต่างๆ มีหมดครบเลยนะคะ เหมาะมากๆสำหรับการพักผ่อนที่มี คุณค่าของท่านและครอบครัวนะคะ และก็เพื่อนฝูง ก็สามารถมาจอยบ้านหลังนี้กันได้เลยนะคะ ถ้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมเพจ ERA Western Land Kanchanaburi ของเราได้นะคะ พิมพ์ภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ ท่านสามารถเยี่ยมชมแล้วก็ ติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เพจของเราได้นะคะ นี่คือมุมรับแขกอีกมุมนึงนะคะ เจ้าของบ้านเนี่ยตกแต่งไว้เรียบร้อยสวยงามจริงๆนะคะ เหมาะมากๆ หากท่านมีเวลาพักผ่อนที่มีค่ากับท่านและครอบครัวก็อย่าลืมติดต่อมาได้นะคะ ที่บ้านในสนามกอล์ฟแห่งนี้นะคะ บ้านพักตากอากาศสวย สไตล์เขาใหญ่ สไตล์สวิตเซอร์แลนด์ เมืองไทยนะคะ ติดต่อมาได้ที่ ERA Kanchanaburi นะคะ by Boss Kanta แล้วก็ทีมงาน 0656697914 นะคะ แล้วไว้พบกันนะคะ ทุกท่านขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ